ตีใหม่สิลูก อืม ทำได้ไหม ทำได้ไหม เอ้า ถังที่สามแล้วนะ ค่อยๆ เฮ้ย <laughs> ทำได้แล้ว หนูต้องเอาทรายเปียก แล้วก็ทำให้มันแน่นๆ ใช่ไหมคะ ว้าว ทำปราสาทได้เลยนะเนี่ย <laughs> หนูจะทำอะไรใส่ลูก ทำให้มันแน่นๆแน่นๆ ทุบแน่นๆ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  อุ๊ย กลัวคว่ำจังเลยอ่ะ ใจเย็นเธอ ใจเย็น <laughs> ว้าว
เราขับตกบนดัดรอ